เป็นแฟนแล้วดีกันไหม
วันนี้เราก็จะมา reaction แล้วก็ รีแคป เอ็ม วี เหมือนเคยเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้มีอย่างหนึ่งที่แบบว่าพิเศษมากๆ คือ วันนี้จะเป็นครั้งแรกของช่องเราที่เราจะมา reaction ให้กับเพลง T-pop นั่นเอง วงที่เราจะมา reaction วันนี้ก็คือเป็นวงของสี่สาวคนไทยนะครับ ชื่อวงว่า Pretzelle ซึ่ง Pretzelle เนี่ยก็จะเป็นขนมที่มีลักษณะคล้ายๆกับสัญลักษณ์ Infinity นั่นเอง อ่า สี่สาวในวงนี้นะครับ ก็จะมีคุณ ถ้าพูดชื่อผิดขออภัยนะครับ มีคุณอิน คุณไอซ์ คุณอุ๋มอิ่ม แล้วก็คุณเกรซนั่นเอง โดยจริงๆวงเนี้ยเราได้ฟังเพลงมาตั้งแต่เพลงแรกที่เขาออกมาแล้ว ตั้งแต่ เอ็ม วี แรกเลย ก็คือเอ่อ เอ็ม วี ไหวไหมนะครับ แล้วก็มาเป็นต้องชอบแค่ไหน แล้ววันนี้ก็จะเป็น เอ็ม วี ที่สามของวงนี้นั่นเอง เราตื่นเต้นมากว่าเขาจะทำออกมาได้ดีไหม เพราะว่าจริงๆอะวงเนี้ยเป็นวงที่แบบว่าน่ารักมากเลยครับ เดี๋ยวเรามา ดู teaser กันก่อนเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง หืมถุงมือนะครับ มีความเป็นแบบว่า เอ้ยไพ่ยิปซี Ready or Not อะอายะอะอะ
I'll make you fall in love in twenty-four hours.
เฮ้ย teaser น่ารัก จังหวะมีความแบบตันตันแต่แต่แต่คือรู้สึกได้ว่าคอนเซปต์ในรอบเนี้ย คือเราเห็นชัดเลยว่ามันออกเป็นความแบบว่าเป็นสีม่วงๆหวานๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เอ็ม วี ในวันนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าเหมือนมีการเล่นคอนเซปต์เกี่ยวกับแบบว่า มีความเป็นแบบมายากล มีความเป็นแบบว่าดูดวงอะไรเงี้ยเนาะ มีไพ่ยิปทรงยิปซีอะไรเงี้ย อ่า แล้วเพลงในวันนี้ก็ชื่อ Ready or Not แบบดูมีความแบบ เฮ้ย เราต้องเสี่ยงทาย เราต้องเสี่ยงโชคอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันว่า เอ็ม วี ในวันนี้มันจะเด็ดแค่ไหนกันนะครับ ไปไปดูกันดีกว่า
Hi everyone.
เอ่อ It's a president
Pretzel Day.
นั่นไงเดาแล้ว
Let's play something together.
Let's play something together หนึ่ง
Are you ready?
อือหือ yeah
Or not? คบคบกันมากับเธอก็นานแล้วก็คิดแค่เพื่อน
อุ้ยเริ่มดี อินเริ่มดี
หลังหลังชอบมีคนอื่น
อ่าเอาโผล่หัวมาทีละคนนะครับ ตอนนี้คุณไอซ์นะครับ
มากกว่านั้น ทักทักว่าเราก็ดูจะเหมาะสมจนฉันฟุ้งซ่าน
อุ้ย อุ้มอิ่ม อุ้มอิ่มลุคนี้น่ารักนะครับ
คิดจินตนาการยังคิดไกลไปแบบนั้น
อ่า
If I fall in love with my best friend, would I want you to be my boy? ชวนเธอมาได้ไหมสักวัน วันไหนที่เธอ
อุ้ยติดติด ยังไม่ท่อนหู ยังยังไม่ท่อนฮุกเลยนะครับ แต่ติดหูแล้ว
ขอไปเป็นแฟนเธอได้ไหมเธอเป็นแฟนฉัน Only just one day
อุ้ยอุ้มอิ่มน่ารัก
นะนะนะเป็นแฟนกันสักวัน นะนะลองคุยแบบคนที่รักกัน ฉันจะยอมเชื่อฟัง take แค่เธอทุกอย่าง Only you all day นะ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 เป็นแฟนกันสักวัน นะนะลองทำให้เหมือนคนรักกัน
ทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ
ให้เธอเป็นคนพิเศษทำให้ใครได้เห็น
อือหือ เฮ้ยเพลงดีโอ้ยตายละอุ่มอิ่ม
เป็นแฟนแล้วดีขนาดไหน
อุ่มอิ่มลูกนี้นะ
โอเคนะ ขอเข้าไปเกินหนึ่งวัน
อ่ะฮะ Yeah Grace
ก็ได้นะก็ถ้าเธอชอบ
ทุกคนเพลงมันมีความเหมือนเหมือนเหมือนเพลงไทย T-pop สมัยก่อนนะมีความมีกลิ่นอายแบบกามิกาเซ่เบาๆนะ
รักรักให้จำได้เลยที่เธอบอก I'll make you fall in love in twenty-four hours. ก็แค่เป็นแค่เพื่อนที่รู้ใจ เรามาคบมาคุยให้รู้กัน If you miss โอกาสนี้ไปแล้วมา
เฮ้ย
miss me แน่ใจไม่เสียใจ
ไอซ์ได้ท่อนเด่นนะครับรอบนี้ได้ท่อน เด่น
Maybe you can call me. Please ask me out.
ไอซ์รัวๆเลยนะครับ
I'ma make your heart go every day, every night.
อ่า
ชวนเธอมาได้ไหมสักวัน
อุ้ย อุ่มอิ่ม
วันไหนที่เธอนั้น
อันนี้อันนี้อุ่มอิ่มอีราแน่นอนนะครับ
จะขอไปเป็นแฟนเธอไหมเธอเป็นแฟนฉัน
อ้าวเป็นขาเป็นขาอย่างเดียว
Only just one day. นะนะนะเป็นแฟนกันสักวัน นะนะลองคุยแบบคนที่รักกัน ฉันจะยอมเชื่อฟัง take แค่เธอทุกอย่าง
อุ้ยเพลงดีจังเลยอ่ะ เพลงดีอ่ะ
Only you all day นะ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 เป็นแฟนกันสักวัน นะนะลองทำให้เหมือนคนรักกัน ให้เธอเป็นคนพิเศษทำให้ใครได้เห็น เป็นแฟนแล้วดีขนาดไหน Come on be together, just come on be together, just me and you, just you and me one day.
อืมอืมอืม bridge bridge yeah
Come on be together, just come on be together, just me and you, just you and me one day.
อือฮึ อ่าค้นหาค้นหา
ขอลองสักวัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉากนี้ดีทุกคนฉากนี้ดี
day แค่เธอและฉันเป็นที่รัก one
อุ้ยถ้าถ้าถ้านอนบนพื้นแล้วหมุนจะดีมากเลยนะ
Love all day กลายเป็น
อ่า
love always
bed bed bedroom เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปห้องนอนเหรอ อะไรคือคือเราจะจับตัวคนนี้ในห้องนอนใช่ไหมครับ
ฉันจะยอมเชื่อฟัง take แค่เธอทุกอย่าง Only you all
สรุปเป็นตัวอะไรอ่ะเป็นหมาป่าเหรอเอ้าเป็นหมอนเอ้าโดนล็อกห้องโดนล็อกห้อง
ให้เธอเป็นคนพิเศษทำให้ใครได้เห็น
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นแฟนแล้วดีขนาดไหน โอเคนะ
อุ้ย สาวๆโดนสาปกลายเป็นขนม Pretzelle นะ เอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ยเฮ้ยจบนี้เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจบนี้เลยเหรอ ว้าว ทุกคนเพลงนี้มันสี่นาทีกว่าๆแต่เราฟังแล้วเรารู้สึกรู้สึกไม่นานเลยครับทุกคนแบบขนาดสี่นาทีเต็มๆแล้วเขาแล้วเขาตัดเขาตัดจบเลยนะ ชอบมาก คือความรู้สึกแรกเลยที่พอดู เอ็ม วี นี้ไปเสร็จนะครับทุกคน คือปกติอะเวลาเราดู เอ็ม วี เราจะ concentrate กับกับกับฉากเนาะกับฉากกับเสื้อผ้าเราเราเราจะดูฉากกับเสื้อผ้าเป็นอย่างแรกเลยแต่คือ เอ็ม วี เนี้ยเพลินดูดูดูสาวๆวง Pretzelle แบบว่าเพลินมากแบบอืมไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลยนะ ก็ เออ ปกติจริงๆจริงๆตั้งถ้าดูตั้งแต่ Pretzelle เอ็ม วี แรกเราจะเป็นเมนของคุณเอ่ออินนะครับคือ เราเราจะชอบคุณอินเป็นพิเศษเนาะหน้าตาเขาจะมีความคล้ายๆพี่แป้งพี่แป้งซีบิงส์อ่าแต่ว่าเรายอมรับตรงๆเลยว่าเราดู เอ็ม วี นี้เราเรามองแต่ ยอมรับว่ามองแต่อุมอิมอุมอิมเด่นมากๆนะครับ เอ็ม วี นี้รู้สึกว่าเป็น era เป็นยุคเป็นเป็นยุคของอุมอิมเลยในเพลงนี้นะครับแล้วก็โทนสีแบบ โทนสีใน เอ็ม วี เนี้ยมัน คือคือเขาคิดมาดีอ่ะเขาคิดมาดีถ้าเป็นเอ่ออย่างอย่างไหวไหมใช่ไหมครับเขาก็จะเป็นการปนปนของความแบบว่าสดใสถ้าเป็นเพลงเอ่อ ต้องชอบแค่ไหนเราจะเห็นสีที่เป็น dominant แบบว่าคุมโทนอ่ะมันจะมีความเป็นแบบว่าสีส้มสีน้ำตาลใช่ไหมครับ เอ็ม วี เนี้ยมันเป็นสีม่วงปนกับสีชมพูอ่อนๆมันดูเหมือนมันให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในฝันอยู่ในพะวงภวังค์พะวง <laughs> อยู่ใน เหมือนเราอยู่ในความฝันอยู่ในภวังค์อะไรเงี้ยดูมีความแบบเฮ้ยล่องลอยดูแบบเว่นเวอร์ดูแบบตกอยู่ในห้วงเสน่ห์ของใครสักคนหนึ่งอะครับอยู่ในห้วงความรัก ทำให้เรารู้สึกแบบ เออรู้สึกคลั่งรักนะทุกคน เพลง เพลงเนี้ย อืมท่อนฮุกคือคือท่อนฮุกดีท่อนฮุกติดหูเราฟังรอบแรกเราติดหูเลยท่อนฮุกติดหูเลยแต่ถามว่าเป็นท่อนท่อนฮุกที่ดีที่สุดแบบว่ารู้สึกว่ามันเปี้ยงขนาดนั้นก็ก็ไม่นะแต่แต่ดีแต่ดีแต่แต่สิ่งหนึ่งที่เราว้าวในเพลงเนี้ยคือมันติดหูตั้งแต่แบบตั้งแต่ท่อนแรกๆที่เขาขึ้นมาเลยอะแบบ แบบตั้งตั้งตั้งแต่แต่ละคนเปิดเปิดเอ่อผ้าม่านนะครับแหวกแหวกผ้าม่านแล้วเอาหัวออกมาคือตั้งแต่ท่อนนั้นอะรู้เลยว่าเฮ้ยเพลงนี้ดีอะมันเปิดดีมันเปิดดีครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบดีกว่าว่ามีอะไรน่าพูดถึงกันบ้าง
Hi everyone, it's the Pretzelle Day.
Hi everyone it's a Pretzelle day เป็นประโยควลีที่จะมาในทุกๆ เอ็ม วี ของ Pretzelle นะ
So, are you ready?
Ready or not พร้อมหรือยัง
Or not?
คบคบกันมากับเธอก็นานแล้วก็คิดแค่เพื่อน
เนี่ยแค่ท่อนแรกก็ดีแล้วอ่ะคุณ
หลังหลังชอบมีคนมองว่าเราเหมือนเป็นมากกว่านั้น
คุณว่ะ อ่าเป็นมากกว่านั้น
ชวนเธอมาได้ไหมสักวัน
ทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ
วันไหนที่เธอ
ค้อนออกมาจากกล่องนั้นได้ไงก่อน
จะขอ Only just one day
โอ้ตายทุกคนเออฉากที่อุ่มอิ่มยิงยิงปืนนี่ตายมาก
นะนะนะเป็นแฟนกันสักวัน นะนะลองคุยแบบคนที่รักกัน ฉันจะยอมเชื่อฟัง take care เธอทุกอย่าง Only you all day นะนะ ขอขอไปเกินหนึ่งวันก็ได้นะก็ถ้า เธอชอบ
ชอบชอบความเอาแว่นตา
รักรักกันจังเลยถ้าเธอพร้อม
เอาแว่นตามาส่องแล้วตาใหญ่ขึ้น
Okay boy I'll make you fall in love.
นั่นแหละชอบทุกคนชอบท่อนนี้จังเลยอ่ะ
แค่เป็นแค่เพื่อนที่รู้ใจ
เฮ้
เรามาคบมาคุยให้รู้กัน If you miss โอกาสนี้ไปนะมา miss me แน่ใจนะจะไม่เสียใจ
ไป คือท่อนเนี้ยมันมีความแบบสแวกอะทุกคน ไป
Maybe you can call me
เฮีย
Please ask me out I'ma make your heart go Every day every night
พอเราได้มาดูเอ่อเพลงนี้นะครับก็สัมผัสได้ว่าเฮ้ย เอ่อเพลงนี้ไอซ์ได้รับบทเป็นเหมือนกับแรปเปอร์ประจำวงนะครับแทนคุณเอ่อนานะที่อยู่ในเอ่อวงตอนแรกนะครับที่เป็นวงเก่า
ชวนเธอมาได้ไหมสักวัน
เนี่ย
วันไหนที่เธอนั้น
ลุคอุ่มอิ่มแบบ ไม่มีหน้ามาก็คือเป็นลุคที่ห้าวๆขึ้นนะครับ
ขอไปเป็นแฟนเธอได้ไหมเธอเป็นแฟนฉัน
เท่าเท่าที่มองเห็นนะครับ เอ่อจะมี costume อยู่ทั้งหมดประมาณสามชุดด้วยกันนะครับ costume costume แรกเนี่ยจะเป็น costume ที่ เอ่อเป็น costume ที่เปิดตัวเป็นเหมือน costume เนื้อเรื่องหลักบอกว่าเป็นเนื้อเรื่องหลักว่าตัวละครเนี่ยมันมีอยู่สี่คนแล้วก็อันนี้เป็น costume หลักก็คือจะเป็นชุด จะเป็นชุดตอนเริ่มเลยนะครับเป็นชุดเอ่อที่อุ่มอิ่มใส่ชุดสีเขียวนะครับมีโบสีชมพูชุดของคุณเกรซสีเหลืองแล้วก็มีชุดของไอซ์สีม่วงแล้วก็ชุดของคุณอินสีฟ้าสวยมากๆนะครับ เราไม่รู้ว่าอันนี้เขาเรียกคือเราไม่รู้คอนเซ็ปต์มันเรียกอะไรอะแต่มันดูมีความมันดูมีความกลิ่นไอเก่าๆแล้วก็ สีเป็นสีแบบว่าพาสเทลหวานๆนะครับ สวยมากสวยสวยมากจริงๆชุดต่อไปก็จะเป็นชุดของท่อนฮุกแรกนะครับท่อนฮุกแรกท่อนฮุกแรกก็จะมีความแบบว่า เอ่อ คอนเซ็ปต์ก็คือว่าทุกคนเป็นขาสั้นหมดเลยเป็นเป็นกระโปรงเป็นกางเกงขาสั้นนะครับ อ่าสีสันค่อนข้างจะปนๆกันนะครับดูมีความแปลกใหม่ดูมีความ colorful นะครับ ส่วนตัวไม่ ไม่ ไม่ได้รู้สึกชอบชุดในเซตนี้เป็นพิเศษแต่รู้สึกว่าการที่เขาทำออกมามันก็ดีเหมือนกันมันบอกว่ามันดูแปลกตาดีดูสนุกสนานดีนะครับ อ่าชุดสุดท้ายก็จะมาในช่วงฮุกที่สองนะครับ เป็นชุดแบบว่าธีมสีม่วงดำสีม่วงก็จะเป็นสีม่วงแบบพาสเทลสีของเอ่อโทนสีม่วงของแต่ละคนก็จะมีความ เอ่อเป็นโทนเดียวกันเลยหรือเปล่า หรือเป็นโทนที่คล้ายกันนะครับ เป็นสีม่วงพาสเทล แล้วก็จะมีส่วนของที่เป็นสีดำแล้วก็มีความเป็นถ้าเป็นของคุณอุ๋มอิมจะมีความเป็นผ้าหนังๆติดมานะครับ สวยมาก เราชอบเซตนี้มากครับ ก็โดยรวมนะครับจะบอกว่า ไม่ผิดไม่ผิดหวังเลยที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราเราเราเคยฟังเพลงของ Pretzelle นะครับเพลงที่หนึ่งเพลงที่สองเฮ้ยเขาทำเพลงดีมาตลอดเลยอะแล้วท่าเต้นก็คือน่ารักแล้วก็กระฉับกระเฉงดูดูเป็นท่าเต้นที่แบบแข็งแรงมาตลอด แล้วก็เลยแบบเฮ้ย เอ็ม วี ที่สามเนี่ยเราเราต้องเราต้อง react ให้เขาแล้ว ไม่ว่ามันจะออกมาดีหรือไม่ดีก็ตาม เราเราก็แอบ กูจะผิดหวังเนาะเพราะเราคาดหวังกับ Pretzelle ไว้พอสมควรแต่แบบพอมาดูแล้วแบบไม่ผิดหวังเลยอะรู้สึกรู้สึก รู้สึกแบบว่าประทับใจมากครับ เราเราชอบเราชอบเพลงนี้มากเลย ติดหู น่ารัก แล้วก็ ชอบอะชอบชอบมากเลยครับ แล้วก็ชอบลุคลุคของสาวๆใน เอ็ม วี นี้มาก รู้สึกว่ายังไงเราจะเปิดฟังอีกบ่อยๆแน่นอน เผลอๆเราอาจจะทำร้อง cover เลยก็ได้ เราชอบมากเลยครับ อืม ให้กี่คะแนนดีนะเพลงนี้ อืม เพลงนี้เราให้ประมาณ ถ้าเป็นองค์ประกอบทุกอย่างรวม เอ็ม วี ด้วยรวมมาด้วยเราให้ประมาณเก้า เก้าคะแนนแล้วกันครับเก้าประมาณเก้าถึงเก้าจุดห้าคะแนน อืม ชอบมากเลยถามว่าหักอะไรไม่ได้หักอะไรหรอก เราแค่รู้สึกว่าจริงๆ เอ็ม วี มันมันแบบว่า เราว่ามันอาจจะสนุกมากกว่านี้ ถ้าเราแบบได้เห็นไอ้ตัวที่มันซ่อนอยู่ใน เอ็ม วี เนี้ยครับ เรารู้สึกอยากเห็นมากเราอยากรู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะ อาจจะเป็นหมาป่าเป็นผีเป็นอะไรอย่างนี้ แต่เขาก็ไม่ได้เฉลยแต่อันอันนี้ก็เป็นเรื่องรสนิยมส่วนตัวเราเราแค่รู้สึกว่า เออถ้าสมมติว่าทุนมากกว่านี้หรือว่าไอเดียมากกว่านี้เราว่า เอ็ม วี มันน่าจะสนุกได้มากกว่านี้อีกนิดนึงใช่ไหมแต่ว่าโดยรวมแล้วว่าเราชอบทุกอย่างเราชอบทุกอย่างเลยเราให้ประมาณ เก้าจุดห้า คะแนนละกันเพลงนี้ชอบมาก ดูแล้วแบบยิ้มตามนะฟังปกติเราเป็นคนที่แบบว่าเวลาฟังเพลงอะไรอะฟังรอบแรกจะแบบ จะ งงๆอะไรเงี้ยแต่เพลงนั้นฟังฟังรอบแรกแล้วไม่งงฟังรอบแรกแล้วแบบ ก็คือชอบเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปของเรานะครับถ้าใครที่ชอบคลิปเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากให้เราทำ reaction ให้กับเพลงอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็น reaction อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ที่แน่ๆรอบหน้าเราจะได้เจอกันตอนที่เราทำ reaction ให้กับเพลง Roller Coaster ของ โฟร์ Mix แน่นอนครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อน ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปของเรานะครับถ้าใครชอบคลิปทุย ทุย ทุย